หาเอากันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ท่านเลขาไม่มา มาแต่เงาะโรงเรียนนะคะ เน้นความพร้อมเพรียง ให้จังหวะโดยเสียงกลอง ในเขตตำบลกลางของเรานะคะ ขอบคุณการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นของเรานะคะ บทบังแดดและมีสายลมนะคะ ก็จะเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ป๊อก ป๊อก ผู้สาว ติดภาษาอังกฤษ มือกลองคนรุ่นใหม่ พงษ์คณิตวิทย์ภาษาอังกฤษ การไปยังพระครูบักบอ <laughs> ถามซื่อๆ บ่ต้องการคำตอบ กราบนมัสการไปยังท่านพระครูบัวกันนะคะ พระครู มักผัดมักคนบ่มักย่องปานใดนะ โอ้ ฉายาเขาอีหนูแดงกกขาใหญ่ ขอบคุณท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะคะ ขอบคุณทีมงาน อปพร บั้งตะไลนะคะ แล้วจะเกิดอันตรายนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะคะ มื้ออื่นจะเอาไปนะคะ ฮะ พร้อมประกวด ประกวดกะสิยากอีกละ ผิดกันอีกละ อย่าประกวดเถาะ มันถืกกันแล้ว เกษตรปอมแปมเจ้าคืองามแท้ ทาแป้งยี่ห้อหยัง เอ้า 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 ซอยกันแน่ติ แฮงสิแล้วส่ำใดแฮงบ่มีเสียง เสียง เสียง บกเจริญหมู่ 14 มิดซอยม้อยไปไสล่ะ เบิดล่ะ เอ้า เอ้า